วันนี้เลือก ITEL เป็นหุ้นเด่นนะครับ
ครับ
ก็มีเรื่องเล่าพอดีค่ะ แล้วก็เมื่อวานเห็นปิงก็เลือกเป็นหุ้นเด่นในชาร์ต Insight ด้วยนะคะ เข้าใจว่าเทคนิคน่าจะเริ่มดูดี ที่บอกว่ามีเรื่องมี story พอดีก็คือว่าไตรมาส 4 โดยปกติโดยธรรมชาติเลยจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ ไตรมาส 4 ของปีที่ผ่านมาก็แบบเดียวกัน ปีที่แล้วเนี่ยไตรมาส 1 2 คือครึ่งหลังจะดีกว่าครึ่งแรก แต่ครึ่งแรกนี่กำไรจะแบบว่า 20-30 ล้านนะคะ ไตรมาส 3 ค่อยๆขยับ และไตรมาส 4 ของปีที่แล้วเนี่ยน่าจะทำได้สักประมาณ
อืม
78-80 ล้านประมาณนี้ ก็จะโตดีมากเลย Q on Q นะคะ ก็จบปีไปด้วย กำไรทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 200 เกือบ 70 ล้านได้ แต่จะบอกว่ากำไรของปีที่แล้ว 270 ล้านเนี่ยมันโตอยู่แค่ประมาณ 2-3% เองนะคะ เป็นการโตที่ต่ำมาก จริงๆแล้ว ITEL ตั้งแต่เข้าตลาดมาปี 2019 เนี่ยกำไรเขาโตประมาณ 20-30% ทุกปี ก็มาเจอ สะดุดไปช่วงโควิดนะคะ พอปิดเมืองไปปุ๊บมันทำงานไม่ได้นะคะ พอเปิดเมืองมาปุ๊บตอนนี้งานทะลัก เพราะว่าเกิดการอั้น พอปีเมื่อวานปี 2023 เนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าปี 2022 เนี่ยทำงานที่ทะลักเนี่ยไปกันจนครบหมดแล้ว พอปี 2023 เนี่ยเจอเรื่องของการเมืองเราในประเทศนะ สุญญากาศยังไม่ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลอะไร ยังไม่ได้มีพรบใหม่ใช้นะคะ ก็เลยส่งผลให้กำไรเนี่ยโตอยู่แค่ 2-3% เองปีที่แล้ว ที่บอกว่ามีเรื่องเล่าในปีนี้ก็คือว่าหลังจากจบปีที่แล้วไปเนี่ย ปีนี้งานประมูลต่างๆน่าจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ เมื่อศุกร์ที่แล้วเนี่ยร่างพรบงบประมาณเนี่ยผ่านสภาไปแล้ว หลังจากนี้ก็เข็นกันไปตามระยะเวลาของเขานะคะ แต่ว่า ITEL เนี่ยค่ะ เพิ่งจะเอลซิแจ้งตลาดนะคะ ว่าเขาไปซื้อกิจการ ของบริษัทลูกของ Sodexo มีใครคุ้น Sodexo บ้างไหมคะ Sodexo เป็นบริษัทที่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะ SODEXO นะคะ
เหมือนเกี่
ถ้าใครเคยไป
ยวกับอาหารอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่หลุย
ใช่ ใช่เลย ถ้าใครเคยไป admit โรงพยาบาลขนาดใหญ่นะคะถาดอาหารที่เขาเอามาให้ผู้ป่วยเนี่ยนะคะก็จะเขียนว่า Sodexo Sodexo เป็นบริษัทในฝรั่งเศสทำกิจการที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์หลายอย่าง มีส่วนที่เป็น Food and Service Catering แบบนี้นะคะ ส่วนกิจการที่ทาง ITEL เขาไปซื้อเนี่ยเป็นหนึ่งใน BU นะหนึ่งใน BU คือทำอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ เช่นเขามีเครื่อง CT scan มีเครื่อง MRI นะคะ ให้เช่า ให้โรงพยาบาลเช่า ขายขาด ถ้าโรงพยาบาลอยากซื้อขาดก็ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่โรงพยาบาลก็ เครื่องนึงมันแพงอะค่ะ หลายสิบล้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการให้บริการเช่าบริการ lease อย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ซึ่ง Sodexo ก็ให้บริการแบบนั้น มีอันนึงที่เขาดังมากเลยคือเป็นเลเซอร์ เป็นเครื่องที่สลายนิ่ว เขาเรียกว่า ESWL เป็นเครื่องสลายนิ่ว ก็คือเอาเลเซอร์ไปส่องตรงบริเวณนั้นนะคะ แล้วเพื่อให้นิ่วมันสลาย แล้วก็ ขับออกมาทางปัสสาวะนะคะ ทาง ITEL เนี่ยจะไปซื้อ 100% สำหรับ BU นี้ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย Sodexo เขาบอกว่าเขาอยากจะทำธุรกิจแบบไม่ต้อง heavy asset อะทำแบบเป็น light asset ไปทาง food ไปทางบริการดีกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้อุปกรณ์หนึ่งอะมันใช้ตังแบบต่อเครื่องมันก็หลายสิบล้าน ก็เลยไม่อยากทำแล้วนะคะ ปรับนโยบายทาง ITEL ก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นฉันไปซื้อต่อมา เพราะว่าอยากจะหนึ่งต้องการหา recurring income ซึ่ง ธุรกิจนี้ค่ะชื่อ GLS นะคะ ตัว GLS เนี่ยรายได้ 91%เป็น recurring income ก็คือเป็นรายได้ค่าเช่ามาจากโรงพยาบาล โรงพยาบาลปัจจุบันเนี่ยที่เป็นลูกค้ามีอยู่ 51 แห่ง ใน 51 เนี่ย 40 เป็นโรงพยาบาลรัฐ ส่วนโรงพยาบาลเอกชนก็บำรุงราษฎร์นี่ก็ใช้ของเขานะคะ บำรุงราษฎร์ก็ใช้ของ GLS แล้วก็หลาย ๆ โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยก็มีก็เช่าของ MRI ของ GLS อยู่หลายเครื่องอยู่นะคะ มี MRI อยู่ 9 เครื่อง ก็มันไม่พอละค่ะ อันนี้ทาง ITEL มองว่าหนึ่งละมันเกี่ยวข้องกับทาง Health แล้วก็เป็นซึ่ง Health Tech เนี่ยเป็นอะไรที่อยากทำสามารถกระจายความเสี่ยงออกจากรายได้เดิมที่ตัวเองทำ Data Center ให้บริการรับเหมาติดตั้งระบบอะไรเงี้ยก็จะเป็นการกระจายพอร์ต แล้วก็สร้าง recurring income แล้วก็ไปทาง Health ซึ่งมันเป็น mega trend ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ ITEL โชคดีว่าซื้อมาได้ถูก ซื้อมาได้ถูกคือ 40 ล้าน แต่ถ้าเราไปดู book value ของ GLS เนี่ยมันตกประมาณสัก100 ล้านได้ เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะ book กำไรทางบัญชี มีการตีแฟร์เวลาซื้อกิจการต้องตีแฟร์อยู่แล้ว ก็อาจจะมีการ book กำไรทางบัญชีสัก 5-60 ล้านประมาณนี้เป็นกำไรพิเศษทางบัญชีนะคะ เข้ามาอยู่ในไตรมาส1นะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ GLS ไอ้วันที่ ITEL ไปซื้อ GLS เนี่ยรายได้เขาตกประมาณ 70 ล้านถึง 100 ล้าน กำไรเนี่ยประมาณ 8 ล้านถึง 10 ล้าน Net Margin แค่ 10%อันนี้ใน assumption ของเราวันนี้มีการปรับประมาณการใหม่ด้วยนะคะ ใน assumption ของเราก็คือเอา GLS มาเพิ่มตั้งแต่ต้นปีนี้เลย แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยค่ะ ยังใส่เป็นในประมาณการเราก็ใส่เป็นอ่ะเขาเคยทำรายได้100เราก็ให้รายได้100 ล้านเหมือนเดิม คือประมาณการของเราเนี่ยค่อนข้าง conservative มากนะคะ แต่ถ้ามุมของผู้บริหาร ITEL เนี่ยบอกว่าเขาตั้งเป้าระยะกลางนะคะ จาก100เนี่ยน่าจะ สามารถขยายลูกค้าทำไปได้ 300ถึง400 ส่วนเป้าระยะยาวเนี่ยน่าจะสร้างรายได้ประมาณ 500-700 ล้านต่อปีนะคะ แต่ในประมาณการของเราปีนี้ปีหน้าเนี่ยเราใส่รายได้ของ GLS เข้ามาปีละ100 120 ล้าน Net Margin ก็สักประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ต้นๆนะคะก็เข้ามาเติม ถ้าพูดถึงกำไรแบบหลัก 10 ล้านของ GLS เนี่ยและเทียบกับกำไรสักต่อปีของ ITEL 300 ล้านเนี่ยมันไม่ได้เยอะ แต่ว่าอันที่หนึ่งคือมันสามารถต่อยอดได้ มันมี synergy กับธุรกิจเดิมที่เป็นธุรกิจหลักของเขาไปทำอย่างอื่นได้ แล้วก็ Health เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็น mega trend นะคะ แล้วก็ มันเป็น recurring income ด้วยนะคะ อันนี้ ITEL ก็เลยเป็น story ที่น่าจะเกิดขึ้น ไตรมาส 4 กำไรเดิมดี ไตรมาส 1 ก็น่าจะมีกำไรพิเศษจากการ ตีแฟร์ของกิจการที่เขาซื้อเข้ามาในราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะคะ แล้วก็ราคา target price เราทำไว้ 4 บาทค่ะ กำไรปีนี้น่าจะกลับมาเป็นปกติทุกอย่าง แล้วก็เติมด้วย GLS เนี่ย ประเมินเอาไว้ว่าน่าจะได้สักประมาณ 320 ปีที่แล้ว 270 ก็โตประมาณสัก เท่าไหร่ เกือบ 19-20% ได้นะคะ
อืม
ก็เอามาแนะนำค่ะ
ครับผมโอเคครับ